สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JK.PT.Channel กันอีกครั้งแล้วนะครับ นี้เป็นวันพฤหัสบดีที่
สวัสดีครับ วันนี้ก็
สาม พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ผมมียอดผู้ติดตามเพิ่มมาเป็น ห้าสิบเก้า คนแล้วนะครับ เพิ่มมาหนึ่งคนเป็นไปได้ไง นะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ยอดทะลุมากกว่าหลายๆแมตช์ ที่ผ่านมานะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เพราะว่าน่าจะโพสต์ว่าเอาฮาแลนด์เจ็บนะครับ ทำไงดี เอาไงดีนะครับ ก็เลยมีคนมาดูนะครับ ก็เป็นว่า week นี้ฮาแลนด์ก็ยังเจ็บนะครับ ก็มาดูว่าจะจัดทีมยังไงดีนะครับ ก็ week ที่ผ่านมาเราก็เปลี่ยนฮาแลนด์ออกนะครับ เราก็เลยได้ ห้าสิบแปด นะ แต่ว่ากัปตันเราเป็นเคน เคนนั้นไม่ยิงไม่ทำอะไรเลยนะ แต่ได้กับเดอะบอยแล้วก็มาร์ตินเนลลี่ไปนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ก็ทริปเปียร์ ทีนี้มาดีมาดูโปรแกรมการแข่งขัน week นี้แล้วกันนะครับเตะวันเสาร์ที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ เอ่อ ประมาณสี่ทุ่มเมืองไทยนะครับ ก็ลีดยูไนเต็ดพบกับปอร์ตสมัธนะครับ แมนซิตี้พบกับฟูลแลม นอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับเบรนท์ฟอร์ด วูฟพบกับไบรตัน เอเวอร์ตันพบกับเลสเตอร์นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยวันอาทิตย์นะครับ คู่หัววันนะครับ ก็จะเป็นประมาณทุ่มเมืองไทยก็ห้าโมงครึ่งอินเดีย เชลซีพบอาร์เซนอลนะครับ แอสตันวิลล่าพบแมนยูนะครับ แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันนิวคาสเซิล เวสต์แฮมพบคริสตัลพาเลซ แล้วก็บิ๊กแมตช์นะครับ บิ๊กแมตช์หรือเปล่านะ สเปอร์นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ ก็จริงๆบิ๊กแมตช์น่าจะเป็นคู่เชลซีพบกับอาร์เซนอลมากกว่านะครับ เชลซีเอ่ออยู่ที่เท่าไหร่นะ อาร์เซนอลที่หนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็นคู่ที่น่าดูอีกคู่หนึ่งแล้วก็เตะไวด้วยนะ ก็อาจจะเป็นเชลซีเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นั่นเองนะครับ ทีนี้ขอไปดูตารางคะแนนสักนิดนะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้ดูนะ เอาจริงๆก็คือทีมที่ผมเชียร์ก็คือลิเวอร์พูลมันมันอยู่กลางตารางนะ ก็คืออยู่ที่เก้านะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยถูก หัวคือใครอาร์เซนอลอยู่ที่หนึ่งนะครับ แมนซิตี้อยู่ที่สอง สเปอร์ที่สามนะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลปีนี้มาแรงจริงครับ อยู่ที่สี่ ห้านัดหลังนี่ชนะรวดนะครับ แพ้เสมอไปหนึ่งนัดนะครับ ฟอร์มสุดยอดมากเลยครับ แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับห้าครับ เชลซีอันดับหกนะครับ เพราะฉะนั้นเชลซีก็จะเปิดบ้านนะครับ รับกับหัวตารางอย่างอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้น่าจะดุเดือดมันแน่นอนนะครับ แต่อาร์เซนอลยังไงก็ไปเยือนนะ แต่ผมว่าก็น่าจะรักษาฟอร์มเก่งได้อยู่นะครับ เพราะว่าไม่แพ้ใครเลยนะครับ แพ้นัดเดียวคือแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไปดูท้ายตารางนะครับ ข้ามไปเลสเตอร์อันดับที่สิบแปด แล้วก็วูฟอยู่ที่สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ซึ่งลุ่มๆดอนๆนะครับ แพ้เสมอนะครับ ชนะอยู่นัดเดียวคือชนะลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกทีมที่ลิเวอร์พูลเพิ่งแพ้ไปอีกทีมอะไรนะเองก็แพ้นอตติงแฮมแล้วแพ้อะไรนะ แพ้ลีดใช่ไหม <laughs> ล่าสุด ใช่ป่ะอ่าหนึ่งสองเนี่ยครับยิงทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยครับช้ำใจอยู่นะครับ เอาเป็นว่ามาจัดทีมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับดูโปรแกรมการแข่งขันแล้วก็ยังต้องเลือกอาร์เซนอลไว้นะครับแล้วก็ แมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับหนึ่งอันดับสองนะครับ เพราะว่ายังเขียวเขียวอยู่นะอาร์เซนอลนี่หลังจากเชลซีก็ยังสบายนะจนกว่าจะไปเจอสเปอร์อีกทีนึงแล้วก็แมนยู ส่วนแมนซิตี้ก็เขียวหมดเลยฟูลแลมเบรนท์ฟอร์ดลีดเอเวอร์ตันนะครับ แต่ว่าเราเล่นอีกสองแมตช์เท่านั้นนะครับก็คือสิบห้า สิบหก week นี้ แล้วก็ไปเตะอีกทีก็คือหลังบอลโลกเลยก็คือยี่สิบแปด ธันวานะครับ week ที่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นสอง week นี้ก็จัดทีมแบบเน้นๆไปเลยนะครับเพราะ พอยี่สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยพอหลังจากปีใหม่เนี่ย มันจะสามารถเลือก wild card ได้อีกครั้งนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนทีมอีกทีหนึ่งแต่ระหว่างนี้อาจจะมีใครเจ็บมีอะไรนะครับหลังบอลโลก เพราะฉะนั้นก็สอง week นี้ก็เน้นๆไปนะครับก็น่าจะเป็นอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้แล้วก็ผมชอบนิวคาสเซิลนะผมว่านิวคาสเซิลนี้ มาแรงเลยเห็นไหมครับนัด week ถัดไปเป็นเจอเชลซีแต่แต่น่าจะโอเคอยู่โอเคไปจัดทีมกันเลยดีกว่าครับ เอ่อก็ไปที่ transfer นะฮะ ก็สามทีมหลักที่ผมเลือกไว้ก็คือจริงๆที่สามนี่เราไม่ลืมไปเมื่อกี้ก็คือสเปอร์นะแต่สเปอร์ไม่ค่อยยิงนะแต่ยังอยู่ที่สามอยู่นะสเปอร์ผมมีเพอร์ซิตอยู่ อ่าซานโชผมเจ็บผมก็ออกโทนี่ผมก็ไม่ได้เล่นผมก็ออกปึ๊บปึ๊บผมออกสอง จริงๆคนโฟเดนก็ไม่ได้นะจริงฮาแลนด์อาจจะมานะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ่าซานโชเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ เพราะไม่ได้เจ็บหนักแต่โทนี่รู้สึกจะ น่าจะยาวเลยเพราะว่า เนี่ยครับโดนใบแดงหรือเปล่า ก็เหลือตังอยู่เท่าไหร่ เจ็ดจุดแปด นะครับ ยังเอาฮาแลนด์มาไม่ได้ ผม ขอซื้อนิวคาสเซิลนะนิวคาสเซิลผมมีไหมผมไม่มีปุ๊บโอเค ผมได้นิวคาสเซิลอีกคนแล้วก็ผมเอาอาร์เซนอลมาอีกคนได้ครับอาร์เซนอล เอ่อ นิวคาสเซิลกับอาร์เซนอล โอ้ตอนนี้เข้ามาเอมิรอนมาแรงนะเห็นไหม นิวคาสเซิลโอ้ยังไม่ติดเลยนะจริงที่จะเอาก็คือคารัมวิลสันนะ ของนิวคาสเซิลอ๋อเดี๋ยวขอไปเลือกเป็นทีมนิวคาสเซิลเลยก็ได้ครับ นิวคาสเซิลก็คือ เอมิรอนเจ็ดสิบเก้านะวิลสันนี้ห้าสิบสามนะ กองกลางยิงมากกว่า <laughs> กองหน้า เป็นเพราะว่าคาร์สันนี้น่าจะเจ็บไปสักพักหนึ่งนะครับแต่ว่าช่วงหลังก็อ๋อนัดที่แล้วนี่สิบเก้าเลยนะที่ยิงสี่ศูนย์ ผมว่าควรอย่างยิ่งที่จะเอาเข้ามา เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า นี่แทนโทนี่ได้เลยครับโทนี่รักแก่นนะไม่ใช่ โทนี่จา <laughs> โทนี่นะแทนโทนี่ก็ไม่อ่าเหลือ ศูนย์จุดสาม ปิงเปลี่ยนได้คนนะ ฮาแลนด์ยังไม่ต้องเอาเข้ามา ตอนนี้อ่าชานี่เจ็บ นะครับ ก็จริงๆอยากอยากได้ อยากได้ไงอาร์เซนอลจริงๆผมชอบเปลี่ยนสองนะ บางคนก็ไม่เปลี่ยน ผมอยากได้อาร์เซนอลเพิ่มมาอีกคน ตอนนี้มีมาร์ติเนลลี่แล้วผมเอา โอ้โห แต่ก็จะเสียแมนซิตี้ไปนะ มันจะได้ใครอ่าเอากองหลังแมนซิตี้ก็ได้ครับ ขอเลือกแมนซิตี้หรืออาร์เซนอลมาหนึ่งคนนะฮะ เอาใครดีครับ อาร์เซนอลมันไปเจอเชลซีไง เอ้ยไม่ใช่อาร์เซนอล อาร์เซนอลเจออะไรวะ เอออาร์เซนอลเจอเชลซีใช่ไหมหมุน อาร์เซนอลเจอเชลซีเพราะฉะนั้นเราแมนซิตี้ดีกว่าแมนซิตี้ ห้าจุดหนึ่งได้ใครฮะ เลือกแมนซิตี้นะครับ แมนซิตี้คันเซโร่ห้าจุดหนึ่งไม่พอนะห้าจุดเก้าไม่พอเหมือนกันสโตน กองหลังแมนซิตี้เอาจริงๆก็ไม่รู้ว่าจะเอาใครลงนะ ยากเหมือนกันนะนี่อ๋ออีกคนหนึ่งผมว่าน่าจะลงได้อาคันจิเนี่ยโอเคเอาอาคันจิเข้าไปเลยครับฉีกฉีกฉีกน่าจะได้ลง อ่าก็มีสาม สามอาร์เซนอลเอ้ยไม่ใช่สามแมนซิตี้นะครับ อาร์เซนอลมีแค่สองนะครับแล้วก็ นิวคาสเซิลนิวคาสเซิลออกไปหนึ่งก็มีสองเหมือนกัน อ่าลองจัดดูผมมีเคนแต่เคนเจอกับสเปอร์นี่เจอกับใครนะสเปอร์เจอลิเวอร์พูลโอ้โหเยี่ยมเลยครับน่าจะยิงลิเวอร์พูลอีก make transfer เลยครับลบไปสี่ครับไม่เป็นไรครับ เราจัดทีมเพื่อความมัน <laughs> เอาเฮนเดอร์สันนะครับของ เอ่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ใช่ไหมโอเคเป็นผู้รักษาประตูนะครับในบ้านเบรนฟอร์ดแล้วก็ กองหลังเป็นเพริสิตเบนไวท์นะครับแล้วก็ทิปเปียเอาเอาอาคันจิเข้าไปนะ เอ่อเอาอาคันจิเข้าไปเอาอลอนโซ เออเอาซานโชออกนะเอาอาคันจิเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นอาคันจิ อาคันจินะครับกองหลัง กองหลังประเทศอะไรวะ อาคันจินะฮะ สักประเทศนึง แมนซิตี้นะฮะ มาจากดอร์ทมุนด์นะฮะแล้วก็กองกลางก็เป็นทอซาร์นะครับไอซาร์นะครับทอซาร์แล้วก็มาร์ติเนลลี่นะโฟเดนเดอะบรอยนะครับโฟเดนจริงไม่ค่อยได้ลงนะแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนออก เผื่อลงแล้วยิงแล้วก็กองหน้าเป็นเคนแล้วก็วิลสันนะโอ้ perfect เลยครับ กองหลังสวิตเอา เอ้ยเอา เอา จอห์นสันนี้ขึ้นก่อนขึ้นก่อนคูคูเรล่าเลยกันแล้ว โอเค ก็จะเป็น ลองเป็นซานโชเอ้ยซานเชสนะครับ จอห์นสัน กูกูเรล่า แล้วก็ ซานโชนะครับ ไอ้จอห์นสันนี่คือใครกองหน้าฟอเรสนะ โอ้แต่ลงเยอะเหมือนกันนะ ลงเกือบทุกนัดเลย แต่ไม่ได้แต้ม โอเค จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เซฟถ้าใครเป็นกัปตันดีครับ week นี้ ผมว่าเคนยิงลิเวอร์พูลนะ แต่ว่าผมให้เดอะบอย <laughs> โอเค โอเค เดอะบอยเป็นกัปตัน แล้วก็เออวิลสันก็น่าสนใจ เอาวิลสันเป็น รองกัปตัน หรือเอาเคน เอ้ยเดอะบอยมันเป็นกัปตันมันต้องยิงเพราะวิลสันไปเยือนแต่ว่ามันก็จะยิงนะ วัดไหมวัดไหมเอาเดอะบอยแล้ว เดอะบอยวิลสันครับ week นี้โอเค bye แล้วครับ ก็ week นี้ประมาณนี้ครับสิบนาทีพอแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับสำหรับ week นี้ ก็จะประมาณนี้ครับ ดูบอลให้สนุกรักษาสุขภาพนะครับ หน้าหนาวกำลังมาเยือนแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ